คนนี้แหละตัวแทน Trent alexander arnold ลิเวอร์พูลล็อกเป้าเอาไว้เรียบร้อยสถานการณ์สัญญาของ
สถาน
Trent alexander arnold นั้นอาจจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนนั้นรู้สึกไม่สบายใจนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะยังมีโอกาสที่เปิดกว้างพอสมควรที่เทรนต์นั้นจะออกจากสโมสรที่อยู่มาตั้งแต่วัยเด็กของเขา แต่สิ่งที่ผมยืนยันได้นะครับ เพราะว่าทุกๆสายข่าวนั้นยืนยันตรงกันนะครับ นั่นก็คืออาร์เนอร์สล็อตและก็ริชาร์ดฮิวจ์นั้นต้องการที่จะเก็บ Trent alexander arnold เอาไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับ โดย สองสาม วันที่ผ่านมาหลายคนน่าจะพอเห็นข่าวออกมาบ้างแล้วนะครับ ว่าทีมนั้นต้องการที่จะผลักดันให้ Trent alexander arnold นั้นเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดครับ ค่าเหนื่อยมากที่สุดเท่ากับอะไรฮะ ตอนนี้ใครฮะเป็นผู้เล่นอังกฤษที่ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดไม่แน่ใจนะครับ แต่มีแรชฟอร์ดแน่ๆคนหนึ่งนะ ถ้าแรชฟอร์ดนะครับอยู่กับแมนยูได้ สามแสนห้าหมื่น อย่างน้อยๆเทรนต์เนี่ยก็ต้องเข้าใกล้ สี่แสน นะครับ ต้องมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไปได้ไหมฮะกับการที่เป็นผู้เล่นชาวอังกฤษที่ได้ค่าเหนื่อยเยอะที่สุดครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่า เอฟ เอส จี หรือ Michael Edwards นั้นตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด ตัดสินใจเรื่องเงินได้อย่างแม่นยำ แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงไปตรงมาและพร้อมที่จะมอบสัญญามอบเงินให้กับดีลที่เขารู้สึกว่าคุ้มค่าเท่านั้น สถานการณ์ของเทรนต์จะอยู่จะไปจึงอย่าง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ครับ แน่นอนครับว่าพอเป็นแบบนี้ทั้งสล็อตและก็ฮิวจ์ก็จะต้องมองหาตัวเลือกเอาไว้ด้วย หากกรณีที่เทรนต์นั้นโบกมือลาแอนฟิลด์ถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีคอนเนอร์แบรดลีย์อยู่แล้วก็มีโจโกเมสอยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่าทั้งฮิวจ์และก็สล็อตยังมองหาตัวเลือกอื่นเอาไว้ด้วย ซึ่งมีรายงานออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองแบ็คขวาชาวบราซิลของทีมโมนาโกที่ชื่อว่าแวนเดอร์สันครับ เจเรมี่ฟิมปงเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่ทีมนั้นชอบมากๆฮะ แต่หลายทีมในยุโรปนั้นก็ชอบเช่นกัน อาจจะต้องแข่งขันกันสูงนะครับ ส่วนแวนเดอร์สันเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นติดตามอยู่มานานพอสมควรและ และก็กำลังมองด้วยนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่จะเซ็นสัญญากับแวนเดอร์สัน ลิเวอร์พูลนั้นติดตามแวนเดอร์สันมาตั้งแต่เกรมิโอจนเขาย้ายมาสู่โมนาโกด้วยค่าตัว สิบเอ็ด ล้านยูโร และด้วยฟอร์มการเล่นของแวนเดอร์สันในลีกเอิงนะครับทำให้ตอนนี้เจ้าตัวนั้นติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้ว ซึ่งจุดเด่นของแวนเดอร์สันนะครับก็คือการจ่ายบอลระยะไกลคล้ายๆกับ Trent alexander arnold นั่นเองครับ และนี่แหละครับคือเป้าที่ลิเวอร์พูลกำลังมองอยู่ หาก Trent alexander arnold โบกมือบายบายครับ